ตอนนี้นะครับ บริษัทกลางนะครับ มีกิจกรรมดีๆ นะครับ ว่าจะร่วมรณรงค์ 7 วันอันตรายนะครับ ให้กับคนที่สวมใส่หมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็คนที่มีรถมี พ.ร.บ. ภาคบังคับนะครับ ติดรถเนาะ ผมว่ารถเฮามี พ.ร.บ. ก่อครับผม
มีอยู่เจ้า
อันก็จะแสดงได้ก่อครับ โชว์ได้ก่อ ใบภาษี ภาษีมันตั้งใด อ๋อ
อันนี้เจ้า
อ๋อ ตรงนี้เนาะ อ๋อ นี่นะครับผม อันนี้ เฮ้ย เฮาถึงต้องต่อ พ.ร.บ. ครับผม
เพราะว่าเวลาเฮาเกิดอุบัติเหตุ เฮาสามารถเอาไปเบิกประกันได้
อ๋อ เป็นการเยียวยาทางค่ารักษาพยาบาลเนาะ
ค่ะ
อันขอถามคำถามนะครับ อันนี่อย่างเฮาถึงต้องใส่หมวกกันน็อกเลย
เพราะว่าเพิ่มความปลอดภัยให้เฮาตวยเวลาเฮาเกิดอุบัติเหตุค่ะ
อ๋อ โอเค อันก็ต้องขอมอบหมวกกันน็อกให้กับพลเมืองที่ดีนะครับ อันเป็นตัวอย่างที่ดีกับประชาชนชาวไทยเฮาเนาะ ที่ว่าอันสวมใส่หมวกกันน็อก ขับขี่อย่างปลอดภัย แล้วมีใบ พ.ร.บ. ภาคบังคับภาษีพร้อมนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขอมอบหมวกกันน็อกครับผม เปิด เปิด อ๋อ
ต้องเปิดนะคะ